วันนี้เอ๋ยจะขี่มอไซค์ไปถนนลอยฟ้าลับแห่งใหม่ที่จังหวัดเลย <laughs> แมลงเยอะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะขี่มอไซค์นะคะ ไปดงอีมูซึ่งเอ๋ยไปดูแบบคอนเทนต์พี่ภูริมาเป็นพิกัดถนนลอยฟ้าใหม่ที่สวยมากๆในเลยนะคะ เปิด Google Map ไปไม่ได้นะ ต้องแบบว่าถามทางชาวบ้านไปนะคะ อีกแป๊บนึงน่าจะใกล้ถึงแล้วนะ นี่หรอเลี้ยวนี่หรอเออใช่ใช่ใช่จริงด้วย นี่ไงบ้านม่วงไข่โคนผง บ้านโคนผงโอเค ไปดงอีมูอะค่ะ ไปทางไหนอะคะพี่
ตรงขึ้นไปมันจะมีแยกขึ้นทางง่ายมันจะซ้ายมือแต่ถ้าขึ้นที่มันเป็นชันๆอะคือเลี้ยวขวา
แล้วไหนสวยกว่ากัน
ขวา
ขวาสวยกว่า ขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าให้ไปขวา ขวาแล้วจะดีโอเคทุกคนขอให้เอ๋ยที่ฉันปลอดภัยเฮ้ย สันทีลูกแม่ ไปเลย ชันมาก เดี๋ยวนะ พี่ภูริมามันเขียวไม่ใช่เหรอ หมดแล้วเหรอพี่ มันไม่เขียวเลยเนาะ
ได้เขาทำข้าวครับ
แล้วถ้าเขียวๆทางเขียวๆนี่ต้องมาหน้าไหนคะ
ฝนหมดฝนก็จะเขียว
ก็หน้าปลายฝนต้นหนาวจะเขียวหน่อย ถึงแล้วทุกคนแต่ว่ามาช่วงไหนก็สวยอ่ะ สวยมากเลย ฟินมาก